ครับผมเจอกันอีกครั้งครับกับทีมงานรั้วสอนำชัยรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ผมอัปเดตงานกำแพงกันดิน นะครับ ที่อำเภอเขื่องในบ้านท่าไหนะครับ ที่เราทำไปแล้วนะครับ มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะฮะว่าแผ่นรั้วของเราเป็นลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับนี่ฮะ ก็เราก็ ทำคันนาครับคันนา นะฮะติดกับนานะครับ เพื่อจะได้ทำกำแพงกันดินแค่เมตรเดียวนะครับ นะฮะแต่ว่าด้านล่างคานก็จะมีแผ่นวาง ลงไปอีก2แผ่นหรือประมาณ50เซนอยู่นะครับ ลงไปลึกอีกนะครับ เฉพาะช่วงที่อยู่ติดน้ำนี้นะครับ ครับ <coughs> ครับเดี๋ยวพามาสำรวจดูกันนะครับ นะฮะว่า ผลงานเราเป็นยังไงนะครับ ให้ได้ท่านได้เห็นจะๆครับ ครับ นะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะทำการ เทคาน ชั้นที่2นะครับคานตัวนี้นะครับ ก็จะเทคานอีกตัวหนึ่งเทคานแล้วก็ หลังจากเทคานเสร็จเราก็จะดึงสเตย์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รีวิวการทำงานของทีมงาน รั้วสอลำชัยรุ่งเรืองมาให้ท่านรับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ